สวัสดีค่ะ พีเตอร์ก็ไปมั่วนะพีเตอร์
อย่ากัดนะลูกนะ
สวัสดีค่ะปลาปลาปลาต่อต่อมาดูปลาเด้อ ดูปลาด้วยกันนะคะ ปลาปลาปลา สู้สู้ สู้ สู้ สู้โอ้ยสวย ปลามาดูปลาด้วยกันนะคะ พาน้องเดชน้องปีเตอร์มาดูปลาค่ะ สวยสวย
บายบายดูบายบายบาย
มาดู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 
อืม อืม
ดูปลา
มาดูปลาเนี่ย
ปลาอู้เยอะ เยอะมากเลยเอ้ย สู้กล้องด้วยเอ้ยน้องก็สู้กล้องด้วย น้องปลา น้องปลาแสนสวยสู้กล้องด้วยหนุนอู้ สู้กล้องด้วย นี่ตัวนี้สู้กล้องด้วยเนี่ย เนี่ย
ได้ อาขอหน่อย อาขอหน่อยอาขอหน่อย
สู้โอ้ยพี่เดช
อาขอหน่อย
สู้พี่เดชเลยนะลูก
อาขอขอขอ ว้า
ปีเตอร์
ใจ
จ้ะ โอ
อาขอหน่อยไป
้ อันนี้สู้นะนี่ตัวนี้สู้มากเลยเนี่ย ไปกลับลูกไปกลับไป
ไป
กลับไปทำงานต่อ ไปปีเตอร์
ไปไหนอ่ะ
กลับไปทำงานพอไปทำงานลูก
มาเหรอ
ครับมาจับแม่มา มากลับก่อนเดี๋ยวมาใหม่ สมบัติบุรีนะคะใครว่างก็แวะมาเที่ยวได้ค่ะ
จะไปกลับบ้านเหรอ
สมบัติบุรี
บ้าน ที่จะไปทำงานเหรอแม่
ครับ
จะกลับบ้านพ่อจะไปทำงาน
กลับบ้านพ่อจะไปทำงาน พ่อจะไปส่งของ นี่ นกแก้ว
แม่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  ค่อยลงเห็น
แวะดูนกแก้วเขียว
ดู
นกแก้วแดง
ค่อย
สวัสดีค่ะ
จับไม่ได้นะมันกัดนะไม่ได้ลูกมันกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนกแก้ว
นู่นมันพูดด้วยพี่เตอร์ นู่น สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มันพี่เตอร์มาหาพี่เตอร์ดู
ไม่ได้ไม่ได้มันกัด
เฮ้ยมัน
เดินมาหาด้วย
เนี่ย โอ้ย
สวัสดีค่ะ
นกแก้วมันจับอันนี้อยู่
สวัสดีค่ะ
มันจะกัดเลยไหมนะ
อุ้ยหล่อ สวัสดีค่ะ สุดหล่อ
ไปมันจะกัด
สวัสดีค่ะคนสวย
ไปอ่ะ
กลับรถจอดที่ไหน อ๋อเหรอ
ใส่ดีรองเท้า
ใจดีลูก นก สมบัติบุรีมีนกเยอะ ฝั่งนู้นก็จะประมาณนี้นะคะ รถเยอะ มันก็จะมีต้นไม้ สมบัติบุรี ว่ารถเยอะจริงๆเลย นี่รถเราค่ะ เปิดประตูรถไม่ได้ รถติดอยู่ เปิดไม่ได้นะพี่ นู่นรถติดอยู่ รถติดเยอะ รถติด ในฝั่งนู้นมีต้นไม้ ขายต้นไม้ เดี๋ยววันนี้เรากลับก่อน เปิดประตูรถไม่ได้ ได้แล้วจ้า กลับบ้านแล้วค่ะ เชอะเอ เชอะเอ สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ
เจ็บมากเจ็บอ่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาใหม่ค่ะ พามาดูอีกค่ะ พี่เดชสวัสดีครับก่อน พี่ปีเตอร์สวัสดีครับก่อน
หนูแม่
หายไปไหนเนาะน้องเดชพี่ปีเตอร์
แม่หนูกำลังกินน้ำอยู่ครับแม่หนูแม่หนู
เก่ง
แม่หนู
สนุกไหมโอ้ยแม่หนุกแม่หนุกเขาสนุกพี่ดูดูพี่ดูรอยยิ้มลูกพี่ดิ เออแม่หนุกแม่หนุกอ๋อเหรอลูก เดี๋ยวแม่พามาอีกนะครับ